ฮะ โอ้ เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวนาต้องสามอันได้แค่นั้นบ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชม เบิ่งเด้อ ตากละให้สักสามสี่กระสอบไปเด้อ แห้งละ ตากละ จะคิดกระสอบเท่าใดก็ว่าไป คิดเป็นโลก็ได้ ที่โล 10 20 30 40 50 แล้วแต่ แล้วสิเอาไปเสียทีนี้ หยุด เอารถหลีก เอารถมอไซค์หลีกหน่อย หยุด เออ เออ รถมอไซค์หลีก โอ้ เกี่ยวข้าวมื้อนี้ รู้สึกว่าได้แยะเด้ล่ะ เอา อันนี้หลงมาแต่ไสอันนี้ เอาแอบไว้ เอาซุ่มไว้คือบ่นี่
เฮ้ย ตะโกยอีกอะ
อันนี้ดิ อันนี้ ปัดๆ เข้าไปก็ได้ละมั้ง แล้วก็คลุมไว้ ประยุทธ์ดึงทางนี้ให้มันปลิวเลย เอาดึง ดึง พุ้นละ ทกแฮงๆ ไปหากระสอบไปเลย พาดขึ้นไปเลย เออ นั่นแหละ คลุมไว้ก่อน เดี๋ยวฝนตก ฝนตกมาแล้วสิลำบาก เดี๋ยวมื้อแลงมา มื้อนี้ก็บึ้มบ้ามบึ้มบ้าม มันเห็นเกี่ยวข้าวนี่เอง มันยังบ่มาพี้ อุตส่าห์รออยู่
ตรงนี้มันเป็นเนินแหละพี่กลาง ตรงนี้มันต่ำอ่ะ เดี๋ยวน้ำก็พื้นแล้วลำบาก
ซึมลงไปบ่ได้ ไปลากผ้ามาทีนี้ คลุมไว้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งว่ากัน จั่งจะเอาออกจากผืนก็ว่ากันไป ใส่กระสอบที่ละบางๆ ตากสักสองแดดก็เอาได้ละมั้ง ข้าวอะไรนี่ 47 โอ้ เอาไว้ให้ทำข้าวปลูกสักสามกระสอบบ้างเด้อ เอาไว้ให้ไก่กินบ้าง นาสามอันก็ได้แยะด้วยล่ะ กลับไปเลย ฮะ นึกว่ากลับแล้ว โอ้ ลากไอ้ผ้าใบคลุมไปก่อน
นี้ขึ้น นี่เปียก
เออ เอา ลาก ทีนี้ ลากตึงเอา ประยุทธ์ดึงหัวนี้เข้าหน่อยสิ เออ ดึง ดึง ไม่พ้นเว้ย ดึงมาอีกหน่อยก็ได้มั้งทางนี้ ทางนู้นพ้นยังอ่ะ
เท่ากันนะที่กลาง
เท่ากันสี่เหลี่ยม มันทางนู้นไม่ถึงก็เอาอะไรมาคลุมทางนี้ก็ได้ ผ้ายางอ่ะ ลากไปคลุมทางนู้นมันกองข้าว
ตรงนี้มันเป็นเนินไง
เนินลูกรังมันก็ดีหน่อย มันไม่ค่อยแฉะ เนินดินมันก็แฉะด้วยนะ แฉะแล้วข้าวก็มีความชื้น แม่นบ่บักชัย ข้าวมีความชื้นแม่นบ่
ไปฝาดใส่กระเป๋าหมด
พอชื้นแล้วมันหนักไง ไปแปลว่าน้ำหนักเกิน
เออ
ฝาดฝาดกระล่อมให้ดี
ยังแบกมาแล้วเฮ็ดให้เหี่ย ต้องเก็บทีละเม็ดเด้ เห็นบ่พ่อค้าไอ้นี่ อะไรวะ กระสอบไปบ่ ก็ได้เยอะเหมือนกันเนี่ยเนาะ 47 ไว้ทำกระปุกหน่อยเว้ย เดี๋ยวปีนี้จะทำสักอันหนึ่ง อันบนในเนี่ย เดี๋ยวพอเกี่ยวข้าวออก ไถเลยทุบเลย ไอ้ติดด็อกเตอร์อะ แล้วก็หว่าน
ไม่ปนเท่าไหร่ อันนี้มีข้าวดีดเยอะ
เออ หว่านแล้วก็เราเอามือเกี่ยวเอา แล้วก็ไปตากใส่ผ้าเขียวแล้วก็เหยียบไว้ให้ไก่กิน โอ้ย ปีนี้ซื้อไปหมดไปเป็นหมื่นแล้วนะให้ไก่อะ
ที่ไก่อะไร
เออ ทีละสามกระสอบ สี่กระสอบ สองกระสอบ กระสอบหนึ่งอะไรเรื่อยมา สอบละ 400 400 อ่ะ 10 กระสอบก็ 4,000 อ่ะ 20 กระสอบก็ 8,000 แล้ว โอ้ อันนั้นไปเก็บเตี้ยนั่น เฮ็ดเหี่ยเว้ย พรุ่งนี้ก็แดดแล้ว พรุ่งนี้ พายุไม่ค่อยมาละ เออ ประยุทธ์ ซับตะไคร้หน่อยสิ ซับตะไคร้หน่อย เออ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแจ้งเตือน เพื่อสร้างคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ